สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมากับ คิมมี่อีกแล้วนะคะ โอ้ยไม่ได้ทำคลิปนานขอโทษนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ไม่ทำนะคะ ก็ลืมอัปเดต YouTube ก็เลยไม่สามารถลงคลิปอะไรได้นะคะ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งนึงนะคะ งั้นเรามาเล่นเกมกันเลยค่ะ เกมเนี่ยเราเพิ่งโหลดมานะคะ โหลดมาแต่ยังมีรหัสเดิมอยู่นะคะ ไม่ได้ลงคลิปนาน วันนี้เอาแบบจุกๆเลย ถ่ายวิดีโอแบบจุกๆ แล้วหน่อย มาแล้วค่ะ ตัวละครเปลี่ยน เออ ขอเช็คก่อน ยังเหมือนเดิม เพิ่งโหลดเมื่อเช้าเอง เอ๊ะ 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 โอเค ก็มีอะไรเหมือนเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ตัวละคร ตัวละครอันเก่าไม่มีเหรอ เออเนาะไม่มี ลืมไป ว่า น้องลบไปแล้ว น้องลบตัวละครเก่าไป ก็เสียใจแต่ไม่เป็นไร เริ่มแรกเราจะทำอะไรดี ไปฟาร์มก่อนเลยไหม โอเค ถ้าทุกคนอยากให้เราเล่นเกมผีต้องกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ให้ถึงห้าก็ยังพอมีกำลังใจในการทำคลิปอยู่ นั่นนั่นนั่น โอเค ช่วงนี้การบ้านก็จะเยอะหน่อยนะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์วันนี้การบ้านไม่เยอะ อุ้ย กัด พุ่งไปกัดเลย โดด มีกระต่ายด้วย จำได้ว่าชอบฟาร์ม ตอนเลเวลน้อยๆ เริ่มฟาร์มกันเลยค่ะ เราชอบฟาร์มอยู่นี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรละ พอตั้งแต่เลเวลขึ้นก็มาฟาร์มอยู่นี่ ทายหมด เล่นด่านนี้ดีไหม อุ๊ย เล่นเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มคราวหน้านะคะ ถ้าใครอยากดูเราเล่นเกมผีต้องแบบว่า ลดเสียง เพราะว่า เรา กลัวผี มามามามัว แบบว่ากลัวผีชนิดที่ว่าจินตนาการแบบไปเองเลย ว่าผีจะโผล่มาตอนไหนอะ เออ รอรอรอ คนไทยนี่หายากมากเลยนะเกมนี้ เหมือนจะไม่มีเลย เราเจอแค่ไม่กี่คนเองอะ เจอแค่ประมาณแบบว่าสาม สามสี่คนอะ ฆ่าเลย ว้าย ว้าว โอ้โห มังกรโหดเกิน แย่งเราไปหมดเลยอะ ดูสิ เราอยู่อันดับสองแล้ว เราชอบเล่นเกมนี้อยู่นะ มันน่าเล่น ต้องค่อยๆเล่นนะ เล่นแบบใจเย็น ไม่หัวร้อน ไม่หัวร้อน เอื้อ นั้นกระตุย นั้นกระตุย ตุยแปลว่าตออายอ อ้าว ตอนนี้เราอยู่อันดับสองต้นๆแล้ว <laughs> เราเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำคลิปเล่นเกมเนี่ย ไม่ค่อยพูดเลย ก็เลยต้องพยายามพูดนิดนึงนะ เพื่อให้มันไม่น่าเบื่อ คนดูจะได้เข้ามาเยอะๆ เอื้อเอื้อน้อนน้อนกระตุยทำไมตัวใหญ่จัง กดรัวๆเลย เราฟาร์มไม่นานนะทุกคน ฟาร์มแล้วก็ได้แบบว่า พวก พวกน้ำแข็งอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเวลาฟาร์มนี่มันเหงาอยู่นะเนี่ย แบบเหงาเงาอ่ะ มันไม่มีเพื่อนเล่น อือฮึ โอ้ อือหือชุลมุนมาก เอา กำลังจะฆ่าอยู่เลย บอได้รอด โอเค ทุกคน เอาไหม เออ เมื่อกี้แม่เรา ช่างเถอะ เราจะตกไปอยู่อันดับท้ายไม่ได้ เอาใครร่างเป็นหมูเฉย เราไม่ชอบแปลงร่างเป็นหมูมันช้า เราอยู่อันดับสามแล้วเนี่ย กดรัวๆ กดกดเอือเรามาอันดับสองแล้ว ไม่มีใครแย่งเราได้ เอา อันดับสามเมื่อกี้อันดับสามเราอันดับสาม แป๊บนึงนะ